สนับสนุนโดยพเบรกเบนดิก AutoJamThailand.com Auto Weekend
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะโมสอยู่ที่บริเวณสะพานผ่านฟ้านะคะ ซึ่งบริเวณโดยรอบแห่งนี้นะคะ ก็จะมีทั้งบ้านคนมีสิ่งปลูกสร้าง มีการก่อสร้างมีสถาปัตยกรรมต่างๆ ที่คลาสสิกมากๆ ถ้าใครที่ยังไม่เคยมานะคะ แนะนำว่าให้มาที่นี่เลยโดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบเรื่องราวของกลิ่นอาย ความเป็นอดีต การเล่าเรื่องราวอดีตต่างๆ เหล่านี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยคือสวยงามมากๆทีเดียวค่ะ เดี๋ยวโมจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปที่คาเฟ่อีกหนึ่งคาเฟ่ที่น่ารักมากๆ เขามีตัวการ์ตูนเป็นเด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักตัวเล็กๆใส่ชุดสีเหลือง น้องมะม่วงนั่นเองค่ะ หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินนะคะ น้องมะม่วงเนี่ยเป็นการสร้างสรรค์ผลงานค่ะ จากคุณตั้มวิสุทธิ์พรนิมิตนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมที่คาเฟ่เขากันค่ะ มาถึงแล้วนะคะมะม่วงคาเฟ่เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันค่ะ สำหรับร้านมะม่วงคาเฟ่แห่งนี้นะคะ เป็นคาเฟ่ถ่ายรูปสวยๆ สไตล์ญี่ปุ่น ที่เต็มไปด้วยความมินิมอล และแฝงไปด้วยความอบอุ่นอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียวค่ะ ด้วยการตกแต่งและการใช้โทนสีของร้านที่บอกเลยว่าใครที่เป็น cafe hopper นะคะ จะต้องมากดไลค์รัวๆให้กับที่นี่เลย เพราะว่าเขาทำร้านได้น่ารักมากจริงๆค่ะ เหมือนเราได้หลุดไปอยู่ในหนังสือการ์ตูนของคุณตั้มวิสุทธ์ภายในร้านเนี่ยจะมีทั้งภาพเขียน ภาพวาด แล้วก็มีตุ๊กตาน้องมะม่วงตกแต่งอยู่ตามมุมต่างๆเต็มไปหมดเลยค่ะ สำหรับที่นั่งภายในร้านนะคะ ก็จะมีพอประมาณค่ะ ในวันหยุดก็น่าจะคนเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องวางแผนดีๆนะคะ เพื่อที่จะได้ภาพสวยๆ แล้วก็ได้บรรยากาศดีๆ ที่นี่มีโซนเสื่อทาทามิแบบญี่ปุ่นด้วยค่ะ และมีหน้าต่างแบบยาวให้เรามองออกไปเห็นถนน คือมุมเด็ดที่ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ ที่มะม่วงคาเฟ่แห่งนี้นะคะเขาก็จะมีเมนูเครื่องดื่มขนมให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเมนูที่เป็น signature นะคะ ในส่วนของเครื่องดื่มก็จะมีเป็น peanut butter shake มีครีมโซดา มีช็อกโกแลตมิลค์เชคค่ะ ซึ่งในวันนี้ค่ะมดก็ขอเลือกลองชิมเป็น peanut butter shake ค่ะ เขาจะเป็นเนยถั่วปั่น ฟังชื่อแล้วก็น่าทานนะคะ ส่วนขนมค่ะเขาก็จะมีเป็นมะม่วง baby castella นะคะ มีคัสตาร์ดพุดดิ้งมี mango panna cotta ด้วย วันนี้มดอยากลองชิมมะม่วง baby castella แล้วก็ mango panna cotta ดูดีกว่านะคะ ชื่อน่าทานมากเลย เดี๋ยวเรารอชมกันนะคะ อันนี้เป็น peanut อุ้ยรสชาติแบบเค็มๆ peanut butter shake shake สดชื่นอ่ะ อันนี้เป็นเขาบอกว่าอันนี้เป็น honey yuzu นะคะ เอาล่ะ สดชื่น ทานขนมดีกว่า ขออนุญาตยกออกมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น Mango Baby Castella ที่ชื่อแบบนี้เพราะอะไรคะ เพราะว่าเป็นน้องมะม่วง baby ไง มะม่วงตัวเล็กๆ อย่างนี้ เออ น่ารักอ่ะ โอ้ มันเข้ากันได้ดีจริงๆนะ ต่อไปเป็นพานาคอตต้านะคะ mango พานาคอตต้าอุ้ยดูดีมากเลยก่อนทานต้องราดซอสก่อน ตื้อดือ นี่ โอ้โห นี่ พานาคอตต้าแบบเด้งดึงอ่ะ เด้งดึง เด้งดึงอย่างเงี้ยแสดงว่ามันต้องนุ่มมากๆแน่ๆเลยครับ กินแล้วนะครับ เป็นมะม่วงสุกจริงๆ มะม่วงสุกคาต้นอย่างนี้หรอ มันถึงหอมหวาน พานาคอตต้าเขาเด้งดึงนุ่มๆ ซอสมะม่วงก็อร่อย ฟินมากค่ะ นั่งกินไปชมวิว ริมถนน ต้องบอกเลยนะคะว่าที่มะม่วงคาเฟ่แห่งนี้เนี่ยน่ารักมากๆเลยตั้งแต่เดินเข้ามานะคะ มาเจอด้านในการตกแต่งเอยอะไรเอยรวมไปถึงเมนูต่างๆ วันนี้เนี่ยอร่อยมากเต็ม 10 ไม่หักเลยค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะตามมานะคะมดแนะนำว่าถ้าเกิดขับรถมาเอง ที่นี่เนี่ยตั้งอยู่บนริมถนนหลานหลวงเลยค่ะ คุณสามารถไปจอดรถได้นะคะ ที่วัดราชนัดดา หรือว่าที่พิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดที่อยากจะมาลองชิมอยากจะมาลองทานบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวัง แล้วที่สำคัญค่ะนอกจากเบเกอรี่เครื่องดื่มต่างๆ แล้ว นี่ค่ะเขาก็จะมีโซนของที่ระลึกน่ารักน่ารักแบบนี้ให้คุณซื้อกลับบ้านไปเป็นที่ระลึกด้วย คุณผู้ชมคะสำหรับทริปท่องเที่ยวในวันนี้พร้อมกับปิดท้ายด้วยคาเฟ่เก๋ๆสไตล์มินิมอลแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันดีๆ ที่ทำให้มดประทับใจอีกแล้วค่ะ ได้เอาตัวเองนะคะมาอยู่ในบรรยากาศพระนครนะคะท่ามกลางกรุงเก่า มีสไตล์นะคะที่คลาสสิกสวยงามแบบนี้ แล้วก็ได้พาคุณผู้ชมมาไหว้พระด้วย ก็ถือว่าเป็นการปิดทริปที่สมบูรณ์แบบมากๆทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ รายการ Check In in Trend รายการท่องเที่ยวที่จะพาคุณไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ พาคุณไปชิมอาหารร้านอร่อย รวมไปถึงพาไปซึมซับบรรยากาศดีๆ ที่คุณอาจไม่เคยเจอมาก่อนแบบ one day trip จะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะ สัปดาห์หน้าจะพาไปเช็คอินกันที่ไหนติดตามได้ค่ะ ทุกๆวันศุกร์ 10 โมงครึ่งนะคะ ทางช่อง 9 MCOT HD วันนี้มดขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะ